ถ่าย
เอาแล้วเป็น4-0แล้ว
ไอ้เหี้ยลูกนี้ไม่ได้ถ่ายพี่กดไม่ทัน
เอาแล้วครับเปลี่ยนนะครับเป็น ได้เคลียร์นะครับLIVERRED ถึงไปติด
ดูดิ
สายขวางสนามไป 4-0 แล้วครับโอ้โหครับเสียงนกหวีดดัง จังหวะเคลียร์นะครับก็ยิงเข้าไปเลย แม่บอล7 คนนี่ลูกเคลียร์นี่ถือว่า ครับมีผู้เล่นเจ็บนะครับLIVERREDไปดูเพื่อนได้เลยครับเจ็บไหมครับถ้าทางจะเจ็บที่ข้อเท้าไหวไหมครับ
ขอยิงใหม่แล้วกันลูกเมื่อกี้
ชิปมาลูกนี้
ชิปหาย ลูกนี้ลูกชิป ลูกนี้ลูกชิป ชิปหาย ชิปหายด้วย
โอ้โหนี่ครับเล่นจังหวะเดียวแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ4-0
ไอ้บางมันไปวันเสาร์แต่พี่อ่ะต้องไปวันอาทิตย์ เพราะว่าวันเสาร์
แต่มาลูกนี้ไม่ทันครับ
ใช่เพชรบาง
ทุ่มมา
เอาไว้จ่ายป่ะจ่ายเอาว่า
จ่ายทะลุไปทะลุไปครับโอ้โหลูกนี้ สีขาว
ไม่ได้เตะแล้ว
เงินบอลอยู่ดีขึ้นหลังมาหมายเลข3เปิดพักอกไว้
ไอ้มัดไม่เตะ
ดีโด่งมาเลย
คอมเมนต์ด่าเขา
เอาบอลลงนะครับไม่มีใครนะครับLIVERREDผู้เล่นยังดันขึ้นมาไม่ทันนะครับ ชิปมาลูกนี้ ลูกนี้เบิ้ลกันแรงไปนิดนึง ในครึ่งหลังนะครับ เริ่มแล้วอ้าวลูกนี้ไม่ทันนะครับ
เสาไปไม่ทันไปกับพี่วันอาทิตย์ ตกรอบก็กลับ แล้วเที่ยวต่อไงเที่ยวกันมาเที่ยวต่อ
ไปกลับเข้าไป
ดูแม่ง
ทำไมขามยาวอย่างนี้วะ
โทรหาบางก็โทรหาพี่ก็ได้นะ
ขามยาวจัง ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงเซฟได้จะเข้าไปอีกทีนึงไม่แล้วไม่ได้ครับไม่ตรงกรอบ ทำเตะจากประตู
ไปไหนอะ ไปไหน ไม่เจ็บ
โด่งมาลูกนี้มงออกไป อ้าวลูกนี้ฟาว
ชวนไปปะเนี่ย
ขอโทษขอโทษกันนะครับ
เมื่อกี้คุยกับพี่น้อย พี่น้อยบอกว่าพี่น้อยไปวันอาทิตย์
ว่า เออ
แต่ผมต้องไปทำงานก่อนไง
โอ้
ไม่วันเสาร์ไงวันเสาร์ถ้าไม่ได้ทำผมไปกับบังไง
คุยตกลงยังไง
มอง
นี่มีใครเล่นบ้างเนี่ย
โอ้ก็ของเราหมดเลย ไอ้เพชรไอ้เกียงบัง
ของเราหมด
ไอ้กัด แล้วก็ อะไรวะไอ้แม็ก หาอะไรใช่ปะ
เดี๋ยวโอ้โหลูกนี้โด่ง
ใครวะ เฮ้ยเยอะ
เหมือนตัวเยอะ
ของเราหมดเลย ของเขาขอสองตัวเอง ของเขาแค่สองตัวเอง
ของใครพี่
ไอ้ของไอ้บอล
เล่นข้างเส้นมาทันไหมทันไหมวิ่งทันเฮ้ย
บอลอะไรบ้าง
ชิปเข้ามาลูกนี้
ไอ้นี่ไงเทศกาลเขาอะเทศกาลลอยกระทง
ยิงบอล หนีกาบ้าหมายเลข
เงินรางวัล 20,000นะรวม20,000อ่ะ
3ยิงลูกนี้ข้ามคาน
พี่เก๋ด้วย
ฮะ
มันเกิดเก๋ด้วยเรื่อง
ไอ้เก๋เหรอ ไอ้เก๋เราอะ เก๋แฟนแก
ใช่
เออใช่
เกิดมันของมา
ผมมาเอาพรุ่งนี้แล้วใช่มันเกิดหลังบังใช่ใช่
ได้ไหลมา คืนหลัง
ไปเดี๋ยววะ
เปิดโด่งโอ้โหออก
มันเกิดที่นู่นเลยก็ได้
ไปทั้งคืนไม่เหรอ
เออไม่ใช่มันเกิดนู่นหรอก
กลัวมันไปไม่ได้ไงถ้ามันไปไม่ได้จบเลยอ่ะ
ใครไปไม่ได้
ขาวได้บอลอยู่
ไอ้เก๋ไปไม่ได้ ทำไมอ๋อมันทำงานเก๋มันทำงาน
จ่ายทะลุไปอ้าวลูกนี้ยิงโอ้ยโดนทีมสกัดเอาไว้
ไปเนี่ยเลย
ได้เตะมุมนะครับโอ้โห
ก็ลองถามมันก่อนดีโอ้เอาตัวจริงๆเอาตัว
ง้างเท้าช้าไปนิดนึงโชคดีนะครับ
เห็นป่ะพี่น้อยบอกชวนไปแน
ลิเวอร์เลสนี่มาสกั่ดไว้ทัน ยิงลูกข้ามคาน
แต่ถ้าไปกับพี่น้อยไปได้วันอาทิตย์อะ
บอลหวังแมตช์แรกเว้ยไม่ได้หวังแมตช์สอง
อ๋อ
หวังแมตช์แรกก่อน บอลมี4 ทีม8 ทีมมั้ง
มองไหลไป
แปดทีมเหรอ แปดทีมทำไมต้องไปทั้ง2 วัน
ก็ เตะสองถ้าชนะเตะต่อ
เออ
ถ้าชนะเตะอีกรอบหนึ่ง8 รองชิงอ่ะ
อ๋อคือ2 วัน
เออ
ทุ่มสั้นๆลิเวอร์เลส
ก็แค่2 วันจบอ่ะ เข้าใจอ่ะ
พลิกบอลไป จะทะลุไปได้ไหมแม่โดนดักเอาไว้ผู้รักษาประตู
ขับรถไปขับรถกลับปะล่ะ เหนื่อยปะ
แล้วไปนอน
จะไปเข้าห้องนอนเอา
ไหลบอลมา เอาลูกนี้โดนดักเอาไว้
รถไฟมันเ
ก็บอกมันเลยไปก็ไป
พุ่งเข้ามา คืนหลัง
พอรถเกียงก็ไปคันนึงนี่
มีรถใครไปบ้างรถบังอะรถบัง
ยิงไกลมั่งนะโอ้โหไม่ตรงกรอบ
รถไอเพชร
ไอ้เพชรไปแต่มันไอ้เพชรไปนู่นด้วย
ไม่ได้ยิงไกลธรรมดาลูกนี้ยิงไกลไกล
มันไปแข่งวันที่ การด้วย มันไปแข่งวันที่การต่อ
มา สิงห์ขาว
ทีมอะไรวะ
สิงขาว
นี่สิงห์ขาว
ตรงใหม่เหรอ
แต่ดำดำ
อินทนินเนี่ย
นี่นินเหรอ
อินทนินเขาแยกมาสองทีม
เอาไป ตรงนี้พักอกโอ้โหแทบจะกินบอลเข้าไป
เก็บแม่งเล่นโคตรดีเลยตัวนี้
บุกเข้ามาเอาแล้วครับลูกนี้จะสกัดได้ไหมยังอยู่ครับเอามายังอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งเอ้าสิงห์ขาวนี่แม่คุมบอลไว้หมดเลยหลังนี่ก็ไม่ขยับขึ้นมาครับ อยู่ดักบอลไว้ตลอด
สองตัวนี้แม่งดูแม่งตัด
เอาบอลลง
ตัวแม่งใหญ่
เทมไปอ้าวเอาแล้วลูกนี้ เอาเข้าไปแย่งบอล ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ไอ้เกียงมาทำอะไร
เปิดโด่งมา
ไปไหนอะ
ไปเตะ
บอลลง
ไม่ทำอะไรเตะวะ
เป่ากรรมการ
ให้ไป ว่าง
บอลนำแม่งเล่นกันสบายเลย
บอลอยู่ที่ทีมสีขาวอยู่ ไหลคืนกลับหลังมาหมายเลข6
แม่งเล่นโคตรดีเลย
ไหลมาเล่นไปเล่นเบิ้ลกันลูกนี้ออกไหมยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกอ้าวหมุนยังไม่ออก จะเข้าไปอ้าวลูกนี้โดนดักออกไป หมูเล็กทุ่มเข้ามา
ทีมสีเหลืองเบอร์10เล่นดี
เปิดโด่งมา อย่าบอลลงได้ โอ้โหโดนดักไว้ เอาบอลลูกนี้ยังไงครับจะได้ยิงไหมโอ้ยโดนดักไว้อีกแล้ว เอาเป็นโอกาสโต้กลับมานะครับสิงห์ขาว ไหลเข้ามาหมายเลขหนึ่ง ไหลไปลูกนี้ยิงไปยังก็ปาเข้าไปแล้ว เอาครับคนทำประตูนะครับหมายเลขน่าจะเป็นหมายเลข3นะครับทำประตูมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ โยเล็กเปลี่ยนเอาหมายเลข6 ลงไปแทนหมายเลข 9
ทีนี้มีเหรอมีแข่งเหรอ ตกลงไปปะเนี่ย
ไปดิไปอยู่แล้ว
มีใครบ้างวะไอ้เพชรไอ้เกาะไอ้เพชร
นำเป็น 5-0
ลอยกระทง
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้กัสไอ้เกียง
ถีบลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกไป ได้เตะมุม
ไอ้เพชรไอ้กัสไอ้เคียง
เดี๋ยวเลสได้เตะมุม
บัง ไอ้นัทละ5แล้วนะ ไอ้นัทไอ้นุ้ย ไอ้แม็ก แล้วก็แก8แล้ว ไอ้นุ9แล้ว ไอ้แม็กเอาเพื่อนมาอีก บอล8 คนพี่แม่งเล่น8 คนงงเลย
ประตูอ๋อประตูสองตัว
โอ้
โอ้โหวิ่งวะน่ะ โอ้โห เฮ้ย ยิงโอ้เข้าไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่ง ถ่ายแล้วดูดิดูผมถ่ายแล้ว
นี่มันนักวิ่งหรือนักบอลหรือนักวิ่งวะเนี่ย
ทีหลังมากลางสนามฮับแร่เจ็ดเฟรด
คุณนำเป็น6-0นะครับ สิงห์ขาว
ดาว
มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ไปดูเพื่อนหน่อยครับ ซับโค้ชดูเพื่อนหน่อยฮะ
ขณะนี้เป็นการเจ็บที่ข้อเท้านะครับสำหรับทีม
เจ็บนะครับเจ็บนะฮะ
ซิลเลส
เจ็บนี้นานยาวนานต่อไป
โอ้
ถ่ายก็เจ็บ
ฮะ
เอาละครับตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแม่ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณจรัสเลิศรัชนีกรนะครับแล้วก็ สยามสวิตนะครับนาฬิกาโรเล็กสวยๆนะครับต้องที่สยามสวิตแล้วก็อุปกรณ์กีฬานะครับแรมโป้นะครับอุปกรณ์กีฬา
เรา
แล้วก็พร้อมด้วยไพจิตสปอร์ตนะครับ
มาดูคนที่
แม่วันนี้สิงห์ขาวนะโอ้โห
สองผู้เล่นหลักของทีมสิงห์ขาว
ชื่อทีมสิงห์ขาวเรามีสองผู้เล่นหลักที่ ขาวจั๊วมาก ขาวเวลายิ้มอ่ะ เห็นฟันขาวเลย เตะคืนให้นะครับแม่ตบมือหน่อยครับ ครับเริ่มเล่นนะครับ อย่างเกมกันต่อ6-0นะครับสิงห์ขาวนำ
เบอร์9
ลิเวอร์เลสอยู่
พี่น้อย
จ่ายทะลุไปลูกนี้ ด้านข้างคืนกลับมาสั้นๆจะไปเอาเงียบโดนดัดแล้วก็ยังไงครับ ยังได้อยู่ ตีเข่า เอาบอลลง โอ้โหให้บอลแล้ววิ่ง อ๋อโดนจิ้มนะครับลูกนี้ออกไป
ขามยาวสเต็ปมันด้วยบวกกับ
บอลอยู่ที่สีขาวหมายเลข9จ่ายตัดทะลุไปลูกนี้ดึงไปครับหมายเลข10ยังอยู่ ยังไงยังไงเอายังไงครับยังแย่งกันอยู่อ้าวแย่งไปได้นะครับริวเลส บอลอยู่ที่ริวเลส เปิดโด่งไปลูกนี้พลิกตัวแล้วก็โอ้โหประตูออกมาเตะเอาชนกันแล้วครับฟาวล์แล้วชนผู้รักษาประตูนะครับ
เปล่าเปล่าเปล่า นี่นะครับสำหรับเบอร์หนึ่งนี้นะครับจากไนจีเรียปะ
แก้เกมมัน เบอร์หนึ่งนี่มันประเทศอะไรนะ
แสนแสบเบอร์หนึ่งนี่มาจากไหนเบอร์หนึ่ง
บางทีเราก็ไม่กล้าบอกว่ามาจากประเทศอะไรกันมั่งเราเกรงใจเดี๋ยวตม.จะมาถามทีหลัง
อาริคอส
อาเวอรี่โคสนะครับ
อาริ
อาจจะ อ๋อเป็นญาติกับด็อบบาร์
ดูดิ ดูดิ
บอลได้อยู่ครับสิงห์ขาวครึ่งบอลโอ้หมายเลขหนึ่งนี่คล่องจริงๆนะครับมาจากไอวอรี่โคส ลงไป นี่น่าจะประเทศเดียวกัน อ้าวเลี้ยงจนออกอ่ะ นี่ครับลิเวอร์เลสหมายเลข9ยังเพิ่งเอาแล้วครับมีโอกาสโล่งๆแล้วก็จ่ายไปลูกนี้โอ้โหไปจับนะครับทิ้งมาอ้าวยังไม่นะประตู โอ้โห จ่ายไปนะครับลูกนี้หมายเลข3เงียบไปอ้าวดัดไว้ได้ประตูเปิดโด่งไปก่อน ตอนอยู่ที่สิงห์ขาวจ่ายตัดมา หมายเลข3ดีดกลับไป นะครับ อ้าวบอลตัดทะลุไปยิงลูกนี้เข้าไปอีกครับโอ้โห หมายเลข9นะครับ ยิงเข้าไปนะครับจากทีมสิงห์ขาวขึ้นนำเป็น7-0
คนเป่ามาบ้างแต่ พูดออกไปอ่ะ
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวลงสู่สนามเลยนะครับเวียสบุรพานะครับกับจัมโบ้นะครับ คู่ต่อไป ตอนนี้7-0นะครับสิงห์ขาวนำ LIVERRED ยิงลูกนี้โอ้โหติดหัว ทุ่มเข้ามาทุ่มโด่งมาเลยหมายเลข9จ่ายไปลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ โอ้โดนดักไว้ได้อีก หายไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ หมายเลข2ยังไงครับเปิดจัดเข้ามา
แล้วบอกแล้วตาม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 
ลูกนี้ นี่ มีเตะไขว้ด้วย เนี่ยตอกส้นลูกนี้
สเต็ปปิยพงษ์เหรอ
สเต็ปปิยพงศ์ครับเตะไขว้ ผู้ส้น
ไมโลด้วย
แหมมีโฆษณาไมโลด้วย มองสกัดมองตั้งไปทีนึง เอาบอลลง ยิงทะลุตรงกลางปาดออกข้าง แล้วก็ลูกนี้ยังไม่ออกโอ้ดีดไปลูกนี้ เปิดโด่ง จะได้ไหมยิงไปลูกนี้ไม่เข้าอีก
ขอเวลานอกครับ อาจารย์แถบครับขอเวลานอกครับ
ดูครับ ยังอยู่นะครับ เปิดโด่งโอ้โหเปิดแม่นด้วย
แสบตา
เอาครับโอ้โหเลี้ยงเข้าไปเสียจังหวะ แต่ยังได้ทุ่มอยู่ LIVERRED ทุ่มเข้ามา พักบอลหน้าอกแล้วก็ มีการฟาวกันก่อนแล้ว นะครับเป็นโอกาสของ LIVERRED ครับลูกนี้ จะตีไข่แตกหรือเปล่า ถอยครับถอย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  ยิงลูกนี้ติดกำแพง แล้วก็ปล่อยออกไป ทุ่มเข้ามา แต่ไปไม่ได้นะครับโดนดักเอาไว้อ้าวทิ่มออกไป ได้ทุ่มอยู่ทุ่มไปเลยครับเอาอยู่คนเดียว ไหลให้เพื่อนลูกนี้ยิงหรือเปล่าอ้าวแตก เอามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เปลี่ยนตัวผู้เล่น บอลยังอยู่ครับ สิงห์ขาว ถ่ายทะลุไปลูกนี้ทันบอลไหมครับยังทันอยู่จับบอลไว้ มองหาเพื่อนจะไปนี่ไปลูกนี้เอา ได้เตะมุม ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณจรัสเลิศรัชนีกรนะครับ สยามสวิตนี่ นาฬิกาสวยๆนะครับนาฬิกาโรเล็กชั้นดีด้วย แล้วก็แวมโป้อุปกรณ์กีฬานะครับแล้วก็ไพจิตรสปอร์ตเจ้าของสนาม ขอบคุณพี่น้อยกับพี่แสบนะครับจัดเกมโอ้โห Sunday PremierLeageu นี่มันจริงๆโอ้แล้วที่ท่านดูอยู่นี่มีนักเตะต่างชาติมาผสมผสานกันเยอะแยะเลย นะครับไหลไปลูกนี้อ้าวดีดเข้ามายังไงครับ แล้วไม่ใช่มีแค่ทีมเดียวนะครับหลายทีมนะครับที่มีชาวต่างชาติมาเตะอยู่ด้วย เพราะว่าทุกทีมนะครับมีโอกาสได้เงินรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย แล้วแต่อันดับที่อยู่นะครับ ทุ่มเข้ามา เปิดโด่งลูกนี้โด่งมาก แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ7-0นะครับสิงห์ขาวก็เอาชนะLIVERREDไป นะครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าแถว ที่กลางสนามนะครับ นี่เพื่อให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติกับ ผู้จัดแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมหน่อยครับ แล้วคู่ต่อ